กราบสบายดี สวัสดีสู่ผู้สู่คนเด้อจ้า โอ้ย มืดแน่เด้อจ้าเด้อกล้อง กราบทักทายสบายดี สิพามาห่อหมากสีดาเด้อจ้า วันนี้พามาทำการห่อฝรั่ง สวนฝรั่ง ห่อด้วยถุงธรรมดาคือเก่าเด้อจ้า สวนนี่บ่ได้มีถุงสั่งเลย บ่ได้มีถุงสั่งเลยจ้ะ กะทำการห่อ บ่ได้เอาลูกแงกมายิงเลย ตอนนี้ห่อแบบนี้จ้ะ มันง่ายๆ เพราะว่าอากาศมันร้อน ทำการห่อฝรั่ง ก็ทักทายสบายดีสู่ผู้สู่คนเด้อจ้าเด้อ มาพบกับช่องจิราธรเกษตรพ่อกระเทิน ไร้ทุลักทุเลกลางนานะคะ พามาห่อฝรั่ง ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อจ้าเด้อ เป็นแนวทาง มื้อนี้ก็สิอยู่สวนหลังบ้านจ้ะ สวนหลังบ้าน ห่อหมากฝรั่ง หมากสีดา ฝรั่งกิมจูเด้อจ้าเด้อ วันว่างๆ ทั้งนี้ เสร็จจากภารกิจปลูกมันแล้ว ก็เลยมาห่อจ้ะ โอ้ย มันเหมือนมั่วๆ แหน่เด้อจ้ะ บ่ได้ใส่ขากล้อง ฮ้อนขนาดจ้ะ แดด สวนนะจ้า ทำการห่อ ก็สิห่อหลายต้นอยู่จ้ะ ต้นนี้ก็รู้สึกว่าต้นนี้ได้นานที่หลงเหลือนะจ๊ะ เมื่อก่อนก็ตายหมด หลายต้นอยู่จ้ะ ก็สิห่อ สิขึ้นเพี้ยแล้วจ้ะ นี่สำหรับเกษตรสอง ฝ้ายเขียวเกษตรสอง สำหรับน้อยหน่านะจ๊ะ โอ้ย เนี่ยค่ะ โอ้ย ช่องก็บ่มีขากล้องจ้ะ ขากล้องเสีย ห่อหมดทุกอย่างนี่แหละจ้ะ ห่อฝรั่ง เอ้ย มะเขียบ มะเขียบ น้อยหน่าฝ้ายเขียวเกษตรสองจ้ะ คันบ่ห่อก็บ่ได้กินเด้อจ้ะพี่น้อง ต้องห่อจ้ะ บ่ห่อนี่บ่ได้กินเลยสักอย่าง ทำการห่อแล้วนะคะ สำหรับน้อยหน่าฝ้ายเขียวเกษตรสองเรา อันนี้ก็มาห่อหมากสีดาจ้ะ ฝรั่ง ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ยายทอนต้นน้อยๆ นี่เด้อจ้าเด้อ ก็สิแดด อู้จ้ะ ฮ้อนอยู่จ้ะ บ่เห็นฮ้อนๆ มันฮ้อนโพดจ้ะ อย่าลืมเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ไปแล้วเด้อจ้า ห่อแดดๆ นี่แหละแบบนี้ ขอบคุณค่ะ